นี่แหละครับแม่ลูก เอส เค ห้าแปดหนึ่ง หรือว่าพริกแดงครับ แม่ตัวน้อยครับ แต่ว่าให้ลูกงามคัก แม่ตัวน้อยๆงัวไทยโบด ลูกออกมาแดงดีครับ ลูกของพริกแดง เสียดายเป็นตัวผู้ครับ แม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบกว่านี่แหละครับ แต่ว่าให้ลูกงาม เป็นแม่สาว อันนี้เฮ็ดเขาครับ ซื้อมานำเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเขาตอนน้อยๆ ซื้อมาตอนน้อยๆ หมื่นสอง เราจะได้ลูกตัวแดงนะ ได้ลูกตัวผู้ครับ นี่ครับ แม่ก็จ่อยๆ แต่ว่าให้นมลูกดี เลี้ยงลูกเก่งนี่ครับ แต่ว่าให้ลูกงามคัก นี่นะครับ งวดหน้าว่าจะผสม เอส เค ดอกครับ ยังค่อยโค้งไง